พยายามเข้านะครับหมอมามี เป็นเรื่องน่ารักของมีนากับคุณหมอเขาครับ หลายๆวันแล้วที่น้องเนี่ยย้ายมาอยู่ที่นี่ ก็อย่างที่ผมบอกครับว่าหมอเขากำลังพยายามฝึกให้น้องเนี่ยกินพืชใบเขียว กินหญ้าให้ได้ ต่างฝ่ายต่างก็ผลัดกันลุกผลัดกันรับ พูดได้ชัดเลยครับว่าตอนนี้มีนาเขารู้ทันเกมที่ซ่อนอยู่ของหมอมามีแล้วแน่ๆเลยครับ
ทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้ง่ายหรอกนะคะ
พร้อมพร้อมมา นะ
มีนารู้อยู่ว่าพี่หมอเนี่ยมามุกแบบไหน
อย่า
แหม จะให้เรากินพืชใบเขียว
ไม่ใส่ยาก็ได้
มันไม่ได้ง่ายหรอกนะ
มีนาเนี่ยเขาเป็นช้างฉลาดมาแต่ไหนแต่ไรแล้วครับ เป็นช้างเด็กที่สังเกตพฤติกรรมของพี่เลี้ยงอยู่ จะรู้นะครับว่าพี่เลี้ยงแต่ละคนเนี่ยเป็นแบบไหน เข้าหาเขาอย่างไร ดูอย่างพี่จักรสิครับชอบแกล้ง สุดท้ายเป็นไงล่ะครับ แทบไม่ได้แตะต้องตัวน้องเลยครับ เอาเป็นว่าเรื่องของจักรเนี่ยจบไปแล้วแน่นอนครับ มาต่อที่หมอมามีกันดีกว่าครับ หมอมีมะขามเปียกกับหญ้ามาหาน้องเสมอครับ วันนี้เนี่ยนั่งพันมะขามเปียกกับหญ้าให้เป็นก้อนกลมๆ แล้วก็ป้อนมีนาครับ เธอเนี่ยรับมาแต่โดยดีครับ แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เธอสะบัดหญ้าทิ้งแล้วเธอก็กินแต่มะขามเปียก
พี่แอด มีนากำลังแข่งขันกดดันอยู่กับพี่หมอค่ะ
เก่งมาก
ใครอดทนได้คนนั้นเนี่ยชนะเลิศค่ะ
เอ๊ะอย่าสะบัดหญ้าทิ้ง ไออย่าง
พี่แอดเห็นมะ พี่หมอเริ่มบ่นละ เดี๋ยวก็เลิกทำเองแหละ
ฟลุกหรือเปล่าอะครับ ลองอีกทำแบบเดิมอีกครั้งครับ หมอยังไม่ยอม
หนูเนี่ยชนะแน่ๆ
อย่าสะบัดทิ้งกะ
เอ้า ก็ยังทำแบบเดิมอีก
เออเออนั่นแหละ
นี่มันเจตนาชัดๆครับไม่ใช่ฟลุกแล้วล่ะครับ
เออเก่ง เออเก่ง
พี่แอด มีนารู้ทันเกมพี่หมออยู่นะ มีนาบอกแล้วนี่นา มีนากำลังกดดันพี่หมออยู่ แกล้งไปตั้งหลายรอบก็ยังจะให้แกล้งต่ออีก อะไรกันเนี่ยพี่หมอมามีอดทนเก่งจัง
หลังจากที่ลองอยู่หลายรอบ มารอบนี้เนี่ยหมอพันแน่นขึ้นครับ สะบัดหญ้าไม่หลุดแล้วครับ เสร็จแน่ๆเลยครับมีนา พอหญ้าไม่หลุดเธอก็กินครับ แต่ว่าหลังจากนั้นเธอก็คายหญ้าทิ้งออกมาอีก
รู้จักมีนาน้อยไปซะแล้วโธ่ อย่าให้พูดนะ
อย่าคายหญ้าออกมากะ
มีนาเก่งซะอย่าง
ดู ใต้มันแข็งแหละ
สรุปว่างานนี้หมอกินแห้วครับ
ติดฟันแล้วเปล่า
ไงล่ะครับลูกสาวของแม่
นั่นอ่ะติดฟันแล้วเปล่า
เด็ดเลยใช่ไหมครับ หมอมามีครับ ผมขอส่งกำลังใจให้นะครับ สักวันหมอเนี่ยจะพบกับความสำเร็จครับ พ่อเขาเนี่ยพยายามมาสามเดือนแล้วครับ หมอไม่สำเร็จ ถ้าหนึ่งเดือนต่อจากนี้ไปหมอทำได้ หมอชนะเลิศแน่นอนเลยครับ ผมเนี่ยขอเป็นกำลังใจให้ครับ
ไม่ต้องแกะแล้วกินเลย
เดี๋ยวพี่แอ๊ดก็กินแห้วอีกคนหรอก
เก่งมาก
เราเห็นวีรกรรมความซนของมีนากันเยอะแล้ว เรามาดูความเรียบร้อยของเธอกันบ้าง เป็นคลิปการนอนกลางวันของเด็กหญิงมีนาที่น่าเอ็นดูมากๆ ช่วงเวลานี้เนี่ยเธอไม่มีพิษสงอะไรเลยนะครับ เพราะว่าความง่วงเอาชนะความซนได้แล้ว นาทีนี้เนี่ยของีบเอาแรงก่อนครับ พักผ่อนนะครับมีนา อีกห้าวันหนูก็จะมีแม่แล้วนะลูก อีกนิดเดียว พี่แอดนี่ก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ยน้องพี่ถ้ามีแม่เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะ พี่แอดเนี่ยจะรอลุ้นไปพร้อมกันกับมีนาเลยนะครับ มีนาย้ายมาอยู่ที่นี่หลายวันแล้วนะครับ ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีมากเลย ที่นี่ช่วยกันดูแลน้องอย่างดี มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมบางส่วนให้ถูกต้อง สิ่งที่ปรับตอนนี้คือ หมอเขาอยากลดน้ำหนักมีนาลงนิดนึงนะครับ เพราะน้องเนี่ยไม่ได้กินนมแม่มาตั้งแต่เด็ก หมอเกรงว่าน้ำหนักจะมีปัญหากับมวลกระดูกของน้องในอนาคต หมอเลยจะปรับตั้งแต่ตอนนี้เลยครับ ของหวานอาจจะงดบ้างในช่วงนี้ เพื่อสุขภาพที่ดีของมีนาในอนาคตครับ